นี่แล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะ ตอนนี้ยังเทบอกนะว่าราคาผักปรับสูงขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
เหมือนเทเบตงค่ะ ตอนนี้นะคะ ราคาผักในลาดสดเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ก็ปรับขึ้นนะล่าสุดเนี่ยค่ะต้นหอมก็พุ่งถึงกิโลกรัมละ180 บาท แม่ค้าผักเขาก็เผยว่า ในพื้นที่เนี่ยไม่มีนะต้องสั่งจากภาคกลางแถมโดนพายุฤดูร้อนถล่มเสียหาย ก็เลยทำให้มีราคาสูงขึ้นค่ะ นี่นะคะเทลาซอดเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาผักหลายชนิดเนี่ยก็เริ่มปรับราคาสูงขึ้นค่ะ เนื่องจากวันแรงปลูกผักในภาคกลางหลายจังหวัดเนี่ยเกิดฝนตกมังจากสภาพอากาศเนี่ยนะบางแห่งเนี่ยก็โดนพายุฤดูร้อนถล่มพื้นที่เพาะปลูกค่ะ
ครับ
ก็ส่งผลให้ปริมาณผักที่ส่งให้ลูกค้าตามจังหวัดเนี่ยนะโดยเฉพาะของภาคใต้เนี่ยลดน้อยลงราคาเนี่ยก็เลยปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
บวกกับราคาน้ำมันเนี่ยอย่างแพง ก็เลยทำให้ส่งผลโดยตรงกับขาขนส่งค่ะ ส่วนผักที่ปรับขึ้นราคานะคะใน 2-3 วันนี้ก็คือผักชีค่าโยเทกิโลกรัมละ 150 บาทจากเดิมเนี่ยเขาบอกว่าโยเท120
ครับ
บาท
อืม
ต้นหอมเนี่ยกิโลกรัมละ 180 บาท จากเดิมโยเท120 บาทผักกาดหอมกิโลกรัมละ 120 บาท จากเดิมขายโยเท 70 บาทเท่านั้น
70 บาทอืมครับ
ลกนาวค่ะ กิโลกรัมละ 180 บาท จากเดิม6ถึง70 บาท นี่60ถึง70 บาท ก็คือถือว่าส่งถาเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งปกติเนี่ยช่วงเดือนเมษายนก็คือถึงพฤษภาคมทุกปีผักก็จะปรับขึ้นแบบนี้แหละเขาบอก
ครับแม่ค้าเขาก็บอกนะครับว่าสาเหตุที่ มันขึ้นขนาดนี้เป็นเพราะว่าแหล่งเพาะปลูกในภาคกลางนี่มีฝนตกบางพื้นที่กับเสียหายโดนพายุฤดูร้อนถล่มอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำมันแพง
อืม ค่ะ ใช่
ทำให้พ่อค้าคนกลางต้องบวกค่าขนส่งเพิ่มไปเลยนะครับแถมผักก็มีไม่เพียงพอกับความต้องการของพี่น้องประชาชนแม้แต่ถั่วฝักยาวก็ยังปรับขึ้นราคานะครับตอนนี้ก็ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ100บาทจากก่อนหน้านี้เนี่ยขายกิโลกรัมเพียงละ50บาทเท่านั้นนะครับตรงนี้
นี่
ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะครับ
ใช่แล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือจากสภาพอากาศนะที่ว่าเขาบอกว่าฝนตกหนัก
มัน
ก็เลยทำให้แหล่งเพาะปลูกเนี่ยคือมันอาจจะเสียหาย
ใช่
ผลผลิตก็คือน้อยพอส่งมาแนงๆเอาค่าน้ำมันแพงลาว
ครับ อืม
นี่แหละก็เลยทำให้ราคาผักเนี่ยปรับสูงขึ้นน้องสาวหน่วยบอกเลยนะคะชายพื้นที่ข้างบ้านเนี่ยปลูกผัก
ใช่ ใช่แล้วครับอะไรที่ปลูกสามารถปลูกกินเองได้ป่ลูกเอามาใช้ก็ปลูกกันไปก่อนนะครับช่วงนี้ราคามันในตลาดมันค่อนข้างจะสูงจริงๆแต่แม่ค้าเราก็ต้องเข้าใจแม่ค้าด้วยเพราะเขาต้องบวกรายต้นทุนที่มันเพิ่มเข้ามานะครับ
ใช อืม ใช่คือใครรับได้ก็คือรับได้นะใครรับไม่ได้ก็คืออดไปก่อน
ใช่เลย <chuckles>